มันร้อนมันร้อนอย่ามาใกล้มันร้อน รถร้อน เข้าไปก่อน
มามามาเข้ามามันร้อนมันร้อน เดี๋ยวอาร์ตเข้ามามามา โอ้โอ้โอ้ชนคนเถอะเนาะ อาร์ตมีการเข้ามาลีเหรอ รีบจอดรถบอกอาร์ตเร็วรีบจอดรถ ใครมาโอ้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 บอกลุงดูลุงเห็นแล้ว
อาทิตา
อาร์ตสิจ๋า แต่ในแห้งเขาไม่ได้ยิน
อาทา
ยืน ยืนอยู่ตรงนี้แหละฮอนแดดนะ
ห้อนเอ๊ะ
ตัว ปากมันเลย ทำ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 
เอามายืนกับลุงมายืนกับลุงมายืนตรงนี้มายืนกับลุง ยืนตรงนี้จะไปใกล้ยืนอยู่ตรงนี้อ๋อโอเค หนูจะขี่คันไหน คันไหนคะ คันส้มหรือคันดำคะ คันดำ
จ๋า เป่าหน่อย
กระเป๋าหน่อย
เอาไปทำอะไร ยังเต็มแก้มด้วยนี่ ฮะ
เอาพายไหมพายกระเป๋าให้อ่ะไม่เอาหนูมันร้อน
มันร้อนมันร้อนมันร้อน รถร้อนรถร้อน รถร้อนทำรถร้อน เปื้อนเปื้อนไม่เอา เปื้อนไม่เอา คนคนกัน เอาคนคนนี่มาดิ เฮ้ยเอาคนคนนี้มาดิ ไม่เอาไม่เอา เอาไปทำไมไม่เอา ไอ้อยากคนกันนะ ไอ้อยากคนกันนะ เล่นไหมเล่นไหมเล่น
พี่จ๋า
เอาคนก็ได้
บ่เอาแล้วบ่เอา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  บ่เอาบ่เอาบ่เอา บ่เอาบ่เอา บ่เอาบ่เอา ยอมยัง
คนนี้ คือมีกระเป๋า จะไปใช้คือมีกระเป๋า ฮะ
ให้อาร์ตกินด้วยแล้ว
จะไปไหนทำไม